สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยแปดพันไมล์สายใยสู่ชุมชน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีการพึ่งตนเอง จากตำบลที่เข้าร่วมโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียง โดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสี่ พรรษา โดยตำบลที่เข้าร่วมโครงการได้ปฏิบัติตนตาม โดยมีหัวใจในการดำเนินงานคือน้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน การให้ความรู้และสรุปเป็นองค์ความรู้ของชุมชนโดยไม่ใช้เงินนำหน้าค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะไปกันที่ตำบลโนนภิบาล อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามค่ะ สภาพภูมิประเทศของที่นี่เป็นที่ลุ่มสลับที่ดอน แบ่งการปกครองออกเป็น สิบสี่ หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้า ไร่ค่ะ เราจะไปติดตามกันค่ะ ว่าคนที่นี่เขามีหลักในการใช้ชีวิตพอเพียงที่น่าสนใจกันอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับครอบครัวของคุณพ่อทองใบทิพย์พิชัยค่ะ คนต้นแบบด้านไร่นาสวนผสม และยังเป็นเกษตรกรดีเด่นของอำเภอแกดำด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อคะ ก่อนอื่นถามเลยทำไมถึงสนใจการทำไร่นาสวนผสมอะคะ
ก็เมื่อก่อนนี้พ่อวิ่งโดยสารวิ่งโดยสารมาหลายปี
อืม
แต่ไป พาพวกไอ้ ไอ้สปกไป ศึกษาดูงาน
อ๋อ คุณพ่อเป็นคนขับรถที่พาคนอื่นเนี่ยไปดูงานคุณพ่อเลยได้ดูงานด้วย
ใช่ งานใช่เจ้าหน้าที่ครับไปอยู่ดูงานด้วย
ค่ะ
แต่ใจก็รักอยากจะเดินตามรอยพ่ออยู่เหมือนกัน
อืม แล้วพอถึงจังหวะโอกาสมา คุณพ่อก็เลยกลับมา ทำที่พื้นที่ของตัวเองใช่ไหมคะ
ก็ทำที่หลังบ้านมันไม่มันที่ไม่มาก
ค่ะ
ก็ทำที่หลังบ้าน ทำเสร็จแล้วก็ปรากฏว่ามันได้ผลก็เลยมาขยายจุดตรงนี้แหละเกียรติไร่นี่แหละแบ่งเป็นสี่แปลงเพราะว่ามันมันจิตใจมันเห็น
อืม
ของพระบาทพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ที่ ออกไปตามพ่อนี่ก็เดินตามของรอยพ่อแล้วก็ติดตามของพระบาทพระเจ้าอยู่หัวไปตลอดไปตามทางในทีวี
อืม ค่ะ อืม
พ่อก็สนึกว่าเออตัวเองอายุมากแล้วแต่
ค่ะ
พ่อทำเนี่ยไม่ได้ทำแบบ
ฉับฉวย
ไอ้สินค้า
ไม่ทำแบบสินค้า
พ่อทำแบบยั่งยืน
อ๋อ คือมีกินมีใช้ตลอด
ใช่
ไม่ให้ขาด
ไม่ได้ทำแบบค้าขายทำแบบยั่งยืน
ค่ะ โดยมีวิธีรูปแบบยังไงคะ ส่วนผสมของพ่อเนี่ยค่ะ
มันมีพ่อทำเป็นสี่แปลง
ค่ะ ก็คือพื้นที่เราพื้นที่เรามีแบ่งเป็นสี่แปลง
แล้วก็ อ่า มีเจ็ดไร่ทำสี่แปลงแล้วก็มีน้ำมี
ค่ะ นา
มีคูมีนาแล้วก็เราทำแบบหลากหลาย
ค่ะ แล้วทำไมคุณพ่อทำยังไงถึงได้รางวัลเกษตรกรดีเด่นของอำเภอมา
ก็ พ่อเนี่ยเป็นคน ทำจริง
ค่ะ
เอาจริงทำจริง
อืม
แล้วก็ได้ผล
ค่ะ ลงมือทำจริง
ทำจริง
ค่ะ
คือผลงานนี่แหละคือได้รางวัล
อ๋อ จากผลงานเป็นที่ประจักษ์ทุกคนเห็น
อ่า ใช่ใช่
เลยได้รับรางวัลนี้มา
ครับ
เห็นคุณพ่อเล่าให้ฟังค่ะว่าเป็นคนลงมือทำจริงได้ผลจริง เดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะว่าไร่นาสวนผสมที่ได้รางวัลเนี่ยเป็นยังไงค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ คุณพ่อคะในพื้นที่นี้ปลูกอะไรมั่งคะ
หลากหลายหลายอย่าง
มีอะไรบ้างเช่น
แต่ไอ้ชะอมเนี่ยเป็นเอ่อรอบสวนเนี่ยเป็นร้อยร้อยต้น
ชะอม อืม
อาทิตย์ตัดที
ค่ะ คือตัดไปทำอาหารนะคะ
ไม่ตัดไปขาย
ตัดไปขายได้ด้วย
ใช่
คือตัดได้โอ้ทุกอาทิตย์
ตัดไปขายให้พวกแม่ค้าสามกรัมสิบบาท
อ๋อ เป็นรายได้ประจำสัปดาห์ อืม ไอ้ต้นอะไรคะ
ต้นสละต้นสละ
สละ อืม แล้วก็มีกล้วยใช่ไหมคะ
นี่กล้วย
กล้วยอะไรคะ
ฝรั่ง
เป็นกล้วยพันธุ์
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง มีฝรั่ง
ไม่
แล้วข้างล่างนี่เป็นนาข้าว เป็นข้าวอะไรคะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าว
เป็นนาข้าวนาข้าวเป็นข้าวเหนียวครับ แต่ข้าวมะลิต้องไปที่อื่น
อ๋อ
ไป
อันนี้คือต้นแคป่าค่ะที่เราเก็บดอกไปทำกับข้าวได้ดอกแค
เป็นยา แค่ป่า ใช่
ต้นไผ่ค่ะ อันนี้หน่อเรากินได้ไหมคะ
กินกินได้แล้วก็ขายได้ทั้งปี กินได้ทั้งปี
อ๋อ คือมันออกแตกมาเรื่อย
ถ้าหน้านี้ก็กิโลยี่สิบบาทถ้าหน้าแล้งสี่สิบบาท
ๆค่ะ อืม
เพราะว่า รดน้ำมันจะออกตลอดปี
และนี่ก็คือบ่อเลี้ยงปลาของคุณพ่อค่ะ มีปลาอะไรมั่งคะ
ครับผม มีปลามันมีปลาอยู่ไอ้บ่อนี่มันมีอยู่สี่ห้าอย่างเพราะว่ามีปลาสวายมีปลากินมีปลาจระเม็ดปลานวลจันทร์
ค่ะ อืม อืม
ปลาซีพีและปลานิลมีสี่ห้าอย่าง
คือเลี้ยงรวมกันในนี้เลย
ครับ รวมกัน
ก็คือให้หัวอาหารด้วยแล้วก็ให้หากินเองด้วย
ก็หัวอาหารให้ไม่ไม่ให้ประจำหรอก ก็สองสามวันให้ที
อ๋อ
ให้มันหากินเองของมัน
เห็นปลาตัวใหญ่มากตัวเบ้อเร่อเลย
ครับผม
อันนี้คือเลี้ยงไว้กินหรือเลี้ยงไว้ขายอะคะ
ก็ก็ก็เลี้ยงไว้กินนะเลี้ยงไว้กินเหลือกินขายครับผม
อืม นี่ก็คือบ่อกบแอ๊บแอ๊บค่ะ
อืม
อันนี้นี่เราเลี้ยงจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาค่อย
จากเลี้ยงพ่อพันธุ์แล้วก็เพาะเอง พ่อพันธุ์พอแต่เลี้ยงมันก็เวลาฝนลงมามันก็ออกไข่ออกไข่แล้วก็เป็นลูกออสลูกออสแล้วก็มาเป็นตัวเล็ก
ค่ะ อ๋อ เราค่อยแยกออกมาเพาะอืมแล้วเราให้อาหารอะไรอะคะ
มาแยกอีกที ก็อาหารแบบไอ้มันกินพืชแต่เป็นหัวอาหารกบ ก็ปกติที่เลี้ยงผ่านผ่านผ่านมาก็เป็นเป็นพันนะ
เยอะมากเลย อืม
แต่ปีนี้มันไข่มันไม่สมบูรณ์พ่อพันธุ์ไม่ค่อยดีแต่ปีต่อไปจะเปลี่ยนพันธุ์ใหม่แต่เอาไปเอามาแล้ว
ค่ะ อื ม ค่ะ
สามกิโลเพราะว่าจะเปลี่ยนพันธุ์ใหม่เพราะว่าพันธุ์ที่นี่นี่มันไม่ค่อยไม่ค่อยดี
พ่อคะแล้วพ่อคิดว่าโครงการรักป่าเนี่ยค่ะ มีข้อดียังไงบ้างคะ
รักป่าก็ มันสำหรับตัวเองว่ามัน หนึ่งมีชื่อเสียง
ค่ะ
แล้วก็ได้ความดี
ค่ะ
ได้ขายได้เงิน
อืม
ได้สิ่งดีๆแล้วก็เป็นคนต้นแบบ
อืม
แล้วก็เป็นสหกรณ์ดีเด่น
ค่ะ
หาความดีมาใส่ ไอ้ ชุมชนตำบลของตัวเอง
เหมือนแนะนำความรู้ให้เราพัฒนา
ต่อไป ครับ ครับผม
อืมพ่อเราทุกวันนี้คุณพ่อคิดว่า โดยในครอบครัวของคุณพ่อเนี่ยค่ะ มีความพอเพียงหรือยังอะคะ
คิดว่าถ้าส่วนตัวนี่พ่อคิดว่าพอเพียงแล้วแต่พ่อจะสู้ต่อไปอีกเพราะว่าจะเป็นคนต้นแบบจะเดินหน้าให้คนหลังๆสืบต่อไป
ค่ะ อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะ เราก็ได้มาดูพื้นที่การเกษตรแบบไร่นาสวนผสมค่ะ ที่มีการปลูกพืชผักหลากหลาย แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะทำให้พื้นที่เนี่ยนะคะ มีรายได้ตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณครอบครัวของคุณพ่อทองใบทิพิชัยนะคะ คนต้นแบบด้านไร่นาสวนผสมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีครับ